นี่ค่ะพี่น้อง คุณแม่พามาเบิ่งเห็ดนะคะ คุณแม่ย้อมผมยางส้มวิวกลับไปกลับมาข้างเล่าเห็ด เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกเกิด อยู่ข้างเล้าเห็ดพะนะพี่น้อง หลายอยู่เด้ พุ่นน่ะ พี่น้อง เบิ่งดู ว่าเป็นหน่อยดอกเด้ค่ะ มีหลายหลาย คุณแม่ก็ย่างไปซ้ำผมแห้งเนาะ คุณแม่ก็ย้อมผม โอ้ หลายดอกข้างในก็หลาย เบิ่งดูพี่น้อง
เออไปดึงต้นขาก่อน
เห็นนะ อันนี้ก็สิมีอันโคนใหญ่ๆเด้
กดนี่กดนี่กดนี่
โคนใหญ่ๆ โอ้ย สุดพอดีเลยคุณ มีอีก มีอีก ออกมาทางพี่ดู มาทางพี่เบิ่ง เกิดอยู่เลาะหลังฟาร์มเขาเด้ พี่น่ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น่ะ พี่น่ะ พี่น้อง โอ้ นี่ไง ดอกมันไหม คุณน่ะ เกิดหลายดอกตัวนี้ คุณน่ะ เห็นบ่ค่ะ เคยกินบ่ค่ะพี่น้อง FC โอ้ ดอกมันใหญ่ มีอีกดอกหนึ่งข้างใดอีก พี่ ดอกหนึ่ง น่ะ คุณน่ะค่ะ อุ้ย หลายหลายอยู่ โอ้ มาเกิดอยู่นำจังสี่พี่น้องเอ้ย คุณน่ะ ขาเงาๆแม่พี่น้อง ดอกตูมก็มีเด้ โอ้ ดอกนี่ดึงบ่ขึ้นเลย มึงเนี่ย ไข่โอโลก็มีเด้ ผู้ใดเคยกินได้ค่ะพี่น้อง เอาไปซุปไปนึ่งไปแกงบ่นี่ มาเด้อค่ะ มากินอยู่เมืองอุดรเด้อ